สวัสดีครับวันนี้มันแรงเขาจะไปหาจ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ติดตามในช่อง YouTube ครับน้องต้อย Channel อีกอย่างก็จะเอาลงเฟซด้วย นี่ตกแรงไหมกินข้าวแล้วต้องมาหาจ้างนะครับ มาหาวันก็วันก็วันนะ
เอฟซี
อ่ะ จอดนี่ก็พอละ
เอฟ ซี
อืม
บัวตอง ตอง อ้วนจังเลย อ้วนตูตามอ่ะ ป่ะ
นี่ไปกัดนี่ไปกัดไปซื้อป้ามาเนาะ นี่เจ้ามันจะกินมันจะได้หมดโอ้หมด
เอาคือตองกันหน่อย
แผงหน้าอย่างจะได้นะ แน่สู้หวานกันล่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มากำเดียวบ่ได้นะ สู้หวานเลย เอาไอ้เตียวอย่าไปล่ำเจ
บ่ฮืออ้วนจะได้หยุดกินบ่เคยได้เลย ดูดิ
เย็นนะ <laughs> เย็นมันมันเย็น
<laughs>
หนุนเอาลูกตู้เย็นมา
น่ะดูตาดูตาน่ะ เพิ่นต้อง
โอ้ย
น่ะเพิ่นหันกล้องละเขาเนอะ เด เด
โอ้ย
เขาตาเขาตาตาจ้องอยู่ตลอดนะหันก็
ลิ้นเนี่ยยังหมูเลย โอ้ย
เด <laughs> เด <laughs> กลัวมาสวยกะตอง อืม
เย็นเนาะเออแจกตู้เย็นมาว่ะ
อร่อยเลยทีเดียวเชียว
ก่อนกินกับเนาะ
เย็นกา
อืม
เดะ <laughs> เอ้า สวยค่ะสวยแล้ว เดะ
เฮ้ยว่ะ
<laughs>
เกิน เอาละ
ดูเขาเป้งเนาะเป้งอยู่ปุ่นวะ
ยังกินกล้วยเนาะเป็นเนาะ อ่ะ แกหมด
มีอีกมีอีกตองมีอีก อ้าวดูโซ่สิ
อืม
ดูดู
หวันหมด
ทำหมู ย่างจะได้ปลาล่ำปลาเหลือ ดูดูดู อื้อหือ
ก้อยก้อย วน
กินเองก็ได้มั้ง
ลงมา ลงมาใกล้ๆปากนี่ อ่ะมา หันเกี้ยววัด วน วน
<laughs> อุดมสมบูรณ์จริงๆ
ตามกล้วยนี่เป่าซ้ำเป่าหายใจใส่หน้ากันเห็น
กินแห้งตึงสองอย่างเลยมั้งก็
อืม ไงอีกก็
กินปะตันอยู่ป่ะ แบ่งไปฮื้อแป้งตัว
นั่นละเป้งกันเด้อ โอ้หวานกันหมดเออ เตะลุยจะได้วะ อย่างไปหาเป้งกันเอา ดูตัวก้นมาอยู่นะ ข้างหลัง
นั่นไง
เป้งบอกคุยโซ่สักหน่อย โละกินยายังดึงว่ะ
คนดีไง
สองคุยโซ่อ่ะ มาเป้งอ่ะ เป้งให้เรา เป้งเนี่ย
อ่ะอย่างนะ
เป้ง
ดึงจิกกือวะนะดึงฟังเสียงวะ
เออ ข้างนะ เป้งอ่ะ เกี่ยวหยักนี่มันละเอาใส่ของปลาขั้นเหรอ
<laughs> เดี๋ยว เอาฮื้อเลยเอาฮื้อเลย
เอาไปอ่ะ เอานี่เด้อ
ต้องมาบ่ได้วะสั้นแก <laughs> แม่เป้งเปิ้นจะกินจ้าหน่อย
เดี่ยวกันยากกันเนาะ ผูกยาไว้ตลอด แต่งโซ่คุณหนูมัน คุณหนูอ่ะคุยโซ่อ่ะ
คนขายเปิ่นโฆษณาว่ากันสั่นอีหว่ะ ไทย
หมดแล้วนี่ หมดแล้วมีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
นี่น่ะลงมาดักเลย
หมดแล้วว่ะ
ห่อลงลงว่ะ
อ่ะ สวยๆใส่กล้องหน่อย สวยๆหน่อย ต่อยก้นได้ปะ
พอแล้วไปเลยเจ้าห้องมาหาไก่หมอมา
ต่อยก้นไหม
แต่งโซ่ให้กันเนาะ อันอยู่ไก่จะเอี้ยตึงคืนอ่ะนะ เดี๋ยวก่อน นอ เก็บแต่ เดี๋ยวก่อน เป็นลุ่มจะได้นะ อ๋อเตะ ผลคุยโซเนาะอืม
ไผคุยคนนั้นก็ต้องมาแก้สิ เข้าใจก็ต้อง
อ๋อกะเดี๋ยวก่อนแน่ คุยโซ่เนี่ย ฮอกะฮอกะ สองสอง
สอง สวยหน่อย จะไปละสวยหน่อย ฉันจะปิดแล้วนะ
จ้ะ